นี่โอ้ตกจนล้นเลยวันนี้ นี่ บ่านี่ละ บ่าสันบ่อเลยวันนี้ โอ้ยดุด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  โอ้ นี่ เออเดี๋ยวเออ นี่นี่นี่ โอ้ จมป่ากล้วยแล้วน้ำจมป่ากล้วยแล้ว นี่ครับนี่นี่สันนะครับนี่สันบอนะเนี่ย โอ้ยดูนี่นี่นี่ โอ้นู่นไฟดุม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  นู่นข้างล่างก็กากล้วยไม่เหลือแล้ว หลากป่ากล้วยแล้วโอ้ ลูกที่เท่าไรไม่รู้แต่ที่รู้รู้คือน้ำหลากแล้ววันนี้ น้ำหลากแล้วน้ำหลากแล้ว นี่ครับนี่ครับ นี่โบสถ์ น้ำท่วมโบสถ์แล้ว โอ้ยดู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  นี่ ดูดูดู ตกจนล้น บ่า บ่าสันบ่อแล้ว บ่อบนสุด ไม่มีอะไรทำเดิน นี่ น้ำลงครับนี่นี่ท่อน้ำลงจมจนมิดเลย อะไรไม่ทัน ท่อน้ำแปดสิบนั่นเนี่ย ยังเอาไม่อยู่ ตกไม่รู้ตังได <laughs> โอ้ยแล้วนี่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  เดี๋ยวแต่มึงเอาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ดูครับดู เออตกไม่พอชั่วโมง หลากเลย
ปากน้อยหน่อยนะ
ฮะ ไปไปเลยปากกล้วยไป
ไม่ไม่ได้
ฮะ ลูกที่อะไรไม่รู้ แต่รู้ๆหลากแล้วหลากแล้วโอ้น้ำหลากน้ำหลากน้ำหลากแล้วครับนี่ โอ้หลากตุ๊บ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 เลย นี่ เออ มามาดูตรงนี้อีกมา นี่ข้างล่างท่อนี่ โอ้ดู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  นี่ไปไปไปเออ ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดตกมา ตกมาเออ นู่นฝั่งนี้หลากดำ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 โอ้ นี่นี่ดูครับดูครับดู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  เอ๊นี่อยู่นิ่งๆก็ไม่ไม่อยู่กันออกมาเที่ยวเดินเล่น <laughs> ล้นละล้นละ ล้นกึกกึกละ นี่ นี่ เออ อืม เดินสำรวจน้ำเดินสำรวจน้ำ นี่ล้นอีกแล้วตรงนี้ครับนี่นี่นี่ เออนี่ล้นสันบ่อนะนี่ โอ้หลากไปทางนี้หมดเลย โน่เข้าป่ากล้วยดงกล้วย ไม่เหลือแล้ว ป่ากล้วย ระเนระนาดหมด อืม